นะคะและเพื่อความเป็นมงคลแก่คู่บ่าวสาวนะคะโอกาสนี้เดี๋ยวจะมีคำอวยพรและคำขอบคุณจากคุณพ่อและคุณแม่นะคะแล้วก็มีล่ามให้ด้วยนะคะอ่ะมาที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ฝั่งนี้บ้างนะคะ เชิญคุณพ่อคุณแม่ยืนขึ้นเลยค่ะ เชิญคุณพ่อคุณแม่ขอเสียงปรบมือให้กับอดีตคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ คุณพ่อ โทชิยุกินะคะและคุณแม่ทาดาโกะมีคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวไปแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่เจ้าสาวด้วยนะคะคุณนันทพัฒน์มีสา ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายที่ตัว